ก็ร้องให้มันออกมาเถิดหากมีน้ำตาเก็บอยู่ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอต้องผิดหวัง เธอต้องเจ็บช้ำมากมายขนาดไหนข้างในนั้น
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ jk kik เหมือนเดิมนะคะ ห่างหายกันไปนานมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ มีเวลาก็หลับอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วก็แบบ อ่า เราก็ต้องมีธุรกิจอะไรของเราเล็กๆน้อยๆบ้าง วันนี้ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันบ้าง เขาบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มมีความรักเนี่ย เราก็ต้องรู้ทฤษฎีสักอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยควรรู้เกี่ยวกับว่าความรักเนี่ยมันให้อะไรเราบ้าง และข้อไหนเนี่ยคือข้อเท็จจริงจริงๆ เวลาที่คนเรามีความรักเนี่ย เราก็มักจะหูอื้อตาบอดกัน หรือแบบว่าคิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆ ก็ลองมาดูข้อคิดเหล่านี้ไว้เป็นแบบว่าไกด์ไลน์นะคะ เผื่อคุณเนี่ยจะแบบว่าได้มีความรักที่สมหวังแล้วก็ยั่งยืนอย่างแรกเลย เขาบอกว่าผู้ชายที่บอกคุณว่ากลัวการผูกมัดแล้วก็ไม่คิดจริงจังกับใครเนี่ย คือเขาไม่ได้พูดเล่นๆนะ แต่ว่าผู้หญิงน่ะมักจะยอมฟังเอง ก็คือมักจะยอมไม่ฟังเหตุผลเองว่า เอ้ย เขาคงพูดเล่นแหละ เขาคงไม่ได้จริงจังอะไร ไม่งั้นเขาจะคบกับเราหรออะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชายเนี่ยบางคนบางทีเนี่ยมันก็ความคิดของเขาคือยังไม่อยากที่จะจริงจังกับใคร แค่คบคบได้ รักรักได้ แต่เราแต่เขาไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าเราจะคบกันไปนานเท่าไหร่นะคะ อย่างที่สอง เจ้าชายในฝันเนี่ยมันไม่มีอยู่หรอก ถ้าคุณเผลอไป เออ ถ้าคุณแบบว่าเผลอไปชอบใครต่อใคร ห่างไกลจากภาพที่ฝันที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ย ควรลองเปิดใจให้โอกาสเขา ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันมักจะจริงจังแล้วก็ยั่งยืนกว่าอย่างเช่น เฮ้ย ผู้ชายในฝันของคุณต้องหล่อต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างเลยนะคะ ต้องเพียบพร้อมมีดีทุกๆด้าน แต่ว่านั่นคือความฝัน ความเป็นจริงก็คือคุณ เอ่อ ความเป็นจริงก็คือผู้ชายคนนั้นไม่ได้หล่อ ไม่ได้รวย ไม่ได้เพอร์เฟกต์ แต่เขารักคุณหมดหัวใจ คุณจะยอมรับเขาไหม นี่คือคำถามแค่นั้นเองนะคะ ข้อต่อมาเวลาเรามีความรักเนี่ย สมองหรือว่าสติก็ควรไปด้วย ก็คือมันอาจจะแบบบั่นทอนความเจ็บปวดให้คุณได้เวลาที่คุณเนี่ยผิดหวัง คือเราก็ต้องมีสติ มีความคิดที่ดีนะคะ อย่าไปเสียเวลาตามตื้อคนที่ปฏิเสธคุณเลย ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้ตัวเองดีว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร คือบางคนเนี่ยจะคิดว่าเวลาสองสามปี สามสี่ปีจะทำให้เขาเปลี่ยนใจมาชอบคุณได้ มันยากมากสำหรับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะว่าการที่เขาแบบตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่ใช่ มันก็คือไม่ใช่คนที่ใช่จริงๆ เพราะฉะนั้นกิ๊กคิดว่าเราควรที่จะตัดใจนะ แล้วก็ยอมรับคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่แบบที่เขาอาจจะเข้ามาหรือว่ายังไม่มีใคร แต่ว่าเราก็ยังอยู่โดยที่ไม่ต้องชอบเขาคนนั้นตัดใจซะเถอะ เพราะว่าการที่เราชอบใครคนหนึ่งอ่ะมันเจ็บ กีกีมีความรู้สึกว่าเราต้องไปเฝ้ารอไปทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้น กิ๊กว่าเอาเวลานั้นเนี่ยมาทำให้ตัวเองมีความสุขจะดีกว่านะคะ ต่อมาการเป็นตัวของตัวเองบ้างก็คือเราไม่ต้องไปเสแสร้งเป็นกุญแจที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความรักแบบแฮปปี้อย่างแท้จริงเลยบางคนเฮ้ยแบบเวลาอยู่ต่อหน้าเขาไม่กล้ากินไม่กล้าอะไรปกติเป็นคนมูมามไงพออยู่ต่อหน้าเขาหนีบหนีบแขนใหญ่โอ้ยกว่าจะกินแต่ละคำเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยจ้ะแม่คุณเนาะหรือว่าบางทีเราเป็นคนที่แบบว่าเฮฮาปาร์ตี้แต่อยู่เขาก็ไม่กล้าก็เงียบๆจริงๆแล้วเราลองเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวคุณแล้วเราจะดูว่าเขารักคุณที่ตัวของคุณเองหรือเปล่านะคะเวลาที่เหมาะจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่ว่าหลังจากเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องการแค่ที่พักใจคือบางคนเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามาหรือว่าแบบอกหักมาเลยคบกับเขาเลยเขาเขารักคุณมานานละคบกับเขาเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าเรารักเขามากแค่ไหนเรารักเขาหรือเปล่าแต่แค่คบคั่นเวลาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อย่าทำเลยดีกว่านะคะในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าคุณคิดจะคบกับผู้ชายที่เพิ่งอกหักก็ต้องเตรียมใจไว้ครึ่งหนึ่งด้วยนะว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รักคุณจริงแต่ก็เห็นคุณเป็นที่พักใจหรือว่าเป็นแค่เอ่อคบเล่นๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะจากนั้นเมื่อเขาเจอคนที่ใช่แล้วเขาก็อาจจะจากคุณไปจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงกับคนที่เพิ่งอกหักแล้วรอให้เวลาเนี่ยให้เขาทำใจก่อนเนาะนึกออกไหมคะการที่มีคนรักเนี่ยมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเลยอาจจะเหมือนว่ามันเป็นปัญหาเก่าๆนะคะของคุณเนี่ยหมดไปแล้วคุณมีคนใหม่แต่เชื่อเถอะว่าคุณเนี่ยจะได้พบกับปัญหาใหม่ที่มันต่างไปจากเดิมหรือว่าบางทีเนี่ยมันก็น่าปวดหัวมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเซ็กที่มาเร็วเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ความรักจบเร็วกว่าที่คิดด้วยเพราะว่ามันไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่จะจริงใจกับผู้หญิงที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวง่ายๆหรอกนะคะขณะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวยังไม่มีเลยเนี่ยไม่เคยมีแฟนเลยใช่ไหม <laughs> โอเคต่อไปคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่เนี่ยมันต่อให้มันยื้อไว้นานเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีถ้าเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ ในเมื่อเขาไม่ได้รักเราเรารักเขาโอเคเราเข้าใจว่าเรารักเขาแต่ในเมื่อเขาเขาหมดรักเราแล้วอะเราจะไปยื้อเขาอีกทำไมเนาะปล่อยเขาไปเจอคนที่ดีๆให้เขาแบบว่าได้เจอคนที่ดีๆดูแลเขาดีๆดีกว่าเนาะอย่าคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะทำได้ในช่วงเวลาแรกๆโปรโมชั่นแต่ไม่นานก็จะกลับไปเป็นแบบเหมือนเดิมเลยสนใจว่าเขาเนี่ยทำดีกับคุณหรือเปล่าด้วยคือมีประโยชน์กว่าที่จะแบบไปเพ่งเล็งว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันใกล้เคียงกับชายในฝันของคุณหรือเปล่าอย่างที่กิ๊กพูดไปตอนแรกฉันอยากได้ผู้ชายหล่อสูงขาวเรียนเก่งฉลาดทุกอย่างบ้านรวยแต่ในชีวิตจริงมันไม่มีผู้ชายอย่างนั้นหรอกเนาะมันก็ต้องมีข้อด้อยข้อเสียกันบ้างไม่มีใครที่จะดีพอไม่สักทุกอย่างนะคะ เอ่อสำหรับคนเป็นแฟนการที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเบสิกอยู่แล้วเวลาเขาทำให้คุณไม่พอใจหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณอารมณ์เสียก็อย่าเพิ่งไปเหวี่ยงเขาเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะพยายามเต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่เท่านี้มันก็ได้เท่านี้จริงๆอะเนาะมันก็ไม่ได้มากไปกว่า มากไปกว่าการที่คุณจะต้องหยุดอารมณ์เสียหยุดเหวี่ยงหรือว่าหยุดหยุดทำลายตัวเองโดยการที่เราอารมณ์เสีย เวลารู้สึกว่าเขาดีไม่เท่ากับผู้ชายที่คุณเคยคบมาบางทีเฮ้ยผู้ชายเก่าแฟนเก่าฉันดีกว่าคนนี้นะฉันว่าในใน ในการมุมมองเนี่ยในมุมมองกลับกันเราควรที่จะมองว่า เอ่อยังไงดีผู้หญิงที่เขาเคยคบมาเขาก็อาจจะดีกว่าคุณบ้างก็ได้เราก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยผู้หญิงคนเก่าๆที่เขาเคยคบมาเนี่ยเขาอาจจะดีกว่าเราบ้างก็ได้มันก็นะเหมือนกันถ้ามีโอกาสเลือกการเป็นเพื่อนกับใครหลายๆคนก่อนจะเลือกคบคนที่คุณว่ามันใช่ที่สุดมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอย่างน้อยคุณก็จะได้แน่ใจว่าเฮ้ยคุณชอบเขามากที่สุดจริงๆหรือเปล่าลองคบกันเป็นเพื่อนก่อนลองรู้จักใจกันก่อนนะคะถ้าครอบครัวและเพื่อนๆของคุณเนี่ยพร้อมใจกันแบบว่าหยีแบบ เขาไปหมดแล้วแสดงว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เพื่อนและแต่มันอยู่ที่หวานใจของคุณมากกว่าถ้ายังไงก็ลองฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆดูนะเพราะว่าคนที่รักเราที่สุดเนี่ยก็คือเพื่อนอ่าอย่างแรกเลยพ่อแม่ถูกไหมอย่างที่สองเพื่อนต้องอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าเราคบเพื่อนดี เพื่อนจะพาเราไปเจอในสิ่งที่ดีๆจริงๆอย่าเขาเขาเรียกว่าอย่าแบบ อย่าพาเขาไปเข้าผับไปเดทที่ผับบาร์มันอาจจะแบบลดคุณค่าของตัวเราเองด้วยเนาะบางทีเฮ้ยเราไปเดทกันที่ผับไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามีคนรักอยู่แล้วรอให้เขาเลิกก่อนแล้วค่อยเริ่มคบก็ยังไม่สายนะคะอย่าไปเชื่อคำพูดของผู้ชายที่บอกว่ามีปัญหาคนรักส่วนใหญ่เนี่ยมันเอ่อมันมันจะพาคุณไปจบที่การเป็นกิ๊กมากกว่าความรักที่มั่นคงผู้ชายส่วนใหญ่ทุกคนแหละต้องการความเป็นหญิงหมดนะนึกออกไหมต่อมาข้อสุดท้ายแล้วความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมาจูนเข้าหากันต้องมาปรับตัวเข้าหากันอย่าปล่อยให้ใครเนี่ยต้องมาเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก่อนจะรักใครคุณควรที่จะรักตัวเองเสียก่อนนะคะในชีวิตหนึ่งเนี่ยตอนนี้กิ๊กอยู่มหกแล้วกิ๊กเคยเคยชอบผู้ชายคนหนึ่งมากๆเลยนะกิ๊กคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องมารักกิ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันเนี้ยความคิดนั้นของกิ๊กหายไปกิ๊กคิดว่าการที่เราได้เป็นเพื่อนกันน่ะมันยั่งยืนมันมั่นคงมากที่สุดละและกิ๊กคิดว่ากิ๊กไม่ต้องการอะไรละแค่เห็นเขามีความสุขยิ้มคุยกับกิ๊กแค่นั้นพอใจแล้วนะคะก็กิ๊กก็ตอนนี้รักตัวเองเมื่อก่อนนะแบบรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสนใจตัวเองเลยแต่ว่าก็พยายามลืมแต่ตอนนี้พูดตรงตามตรงว่าลืมได้สนิทจริงๆแต่ก็อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาก็อย่างน้อยขอให้รักตัวเอง fighting ค่ะทุกคน everybody yeah โอเควันนี้ลาไปก่อนกับน้ำตาสุดท้ายของค็อกเทลค่ะ
ร้องให้มันออกมาเถิดหากเธอต้องเสียใจเกินรับมัน ฉันมองเธอ